มาดูกันต่อเรื่องของสกุลเงินดิจิทัลกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ธนาคารกลางหลักหลายประเทศเนี่ยนะคะพยายามผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นดิจิทัลหยวนก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนทางด้านของสหรัฐเองเราไม่ค่อยเห็นพูดถึงเรื่องนี้กันเท่าไหร่ ล่าสุดนะคะในการที่เข้าไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นทางเศรษฐกิจ แล้วก็ทิศทางของการปรับนโยบายการเงินนะคะ ทางด้านของเจพาวเวลเองนะคะก็ออกมาพูดถึงนะคะแล้วก็ตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการจัดทำเงินดิจิทัลด้วยนะคะ โดยคณะกรรมาธิการถามเจพาเวลไปนะคะ ถามประธาน Fed ไปว่าเอ๊ะ Fed เนี่ยจะออกสกุลเงินดอลลาร์ดิจิทัลหรือเปล่า จะดีกว่าที่มีคริปโตเคอเรนซีในปัจจุบันหรือไม่ หรือแม้แต่ stablecoin ที่มีอยู่หลากหลายนะคะ ซึ่งทางด้านของเจพาเวลประธาน Fed ตอบชัดนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใช่แน่นอน คือสกุลเงินดอลลาร์ดิจิตอลเนี่ยจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าทั้งคริปโตเคอเรนซีและ stablecoin ที่เอามาใช้ในระบบการชำระเงินนะคะ ซึ่งถ้าสหรัฐมีสกุลเงินดิจิทัลของตัวเองก็ไม่จำเป็นที่ต้องมีคริปโตเคอเรนซีตัวอื่นๆอีกต่อไปฟังคำนี้ไว้นะคะ ถ้าสหรัฐมีสกุลเงินดิจิทัลของตนเองก็ไม่จำเป็นต้องมีคริปโตเคอเรนซีตัวอื่นๆอีกต่อไป
อืม
ก็ย้ำชัดนะคะว่าเขาไม่สนับสนุน digital currency ตัวอื่น ถ้าไม่ใช่สิ่งที่ธนาคารกลางเป็นผู้ออกเองนะคะ และพาเวลบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ Fed เนี่ยกำลังศึกษาอยู่นะ เกี่ยวกับเรื่องของแวดวงการชำระเงินด้วย digital currency ต่างๆนะคะ และน่าจะเปิดเผยผลการศึกษาได้ในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญที่จะให้ Fed พิจารณาว่าควรจะออก digital currency ของตัวเองหรือไม่ ซึ่งพาเวลบอกด้วยนะคะว่าส่วนตัวมองว่าสินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้เนี่ยนะคะมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นช่องทางในการชำระเงินหลักในสหรัฐ แต่ก็ต้องออกมาตรการและก็กฎระเบียบเพิ่มเติมที่เหมาะสมก่อนที่เงินดิจิทัลจะเข้ามามีบทบาททางการเงิน ระหว่างที่สหรัฐเองนะคะกำลังพูดคุยถกเถียงกันว่าจะมีไม่มีศึกษาอยู่ความเป็นไปได้นะคะรวมถึงเรื่องของกฎระเบียบที่จะตามมาแต่อีกซีกหนึ่งนะคะอย่างทวีปยุโรปเองตอนนี้ชัดเจนแล้วค่ะโดยทางด้านของธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ออกมาพูดชัดนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีการเตรียมเปิดโปรเจกต์นะคะเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการออกสกุลเงินยูโรดิจิตอลนะคะหลังจากใช้เวลาในการศึกษาหลายเดือนทีเดียวนะคะซึ่งก็เพื่อมาต่อกรรับมือกับ digital currency ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน โดยแถลงการของ ECB ย้ำชัดค่ะว่าตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบแล้วนะคะและจะมุ่งไปที่การออกแบบฟังก์ชันการใช้งานที่เป็นไปได้และกระบวนการในการกระจายส่วนของตัว digital currency ให้ทั่วถึงนั่นเองค่ะสิ่งที่เราสังเกตได้นะคะคุณผู้ชมถ้าลองติดตาม ข่าวเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็คือสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่เราน่าจะคาดเดาไม่ยากเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าคริปโตเคอเรนซีในตลาดปัจจุบันนะคะที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์หรือสกุลเงินอื่นๆเองนะคะก็มีขึ้นด้วยวัตถุประสงค์เพื่อจะตัดตัวกลางนะคะก็คือทำให้ตัวกลางหายไปแล้วก็สามารถที่จะทำธุรกรรมคือคริปโตเป็น cash นะคะทำการผ่องถ่ายกันหรือว่าแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการได้เลยโดยไม่ต้องผ่านระบบไม่ต้องมีการตรวจสอบนะคะแต่แน่นอนพอธนาคารกลางแต่ละประเทศรู้แบบนี้นะคะก็ไม่นิ่งนอนใจค่ะเพราะว่าถ้าเป็นเช่นนั้นจริงนะคะทุกอย่างที่จะไม่ผ่านหน้าผ่านตาผ่านหูผ่านมือเนี่ยนะคะก็ทำให้เขาอาจจะแบบว่าควบคุมได้ยากลำบากนะคะแล้วก็จะลดอำนาจนะคะในบทบาทของรัฐต่างๆไปก็เลยทำให้เราเห็นสกุลเงินดิจิทัลอาจจะไม่ค่อยได้รับการยอมรับมากนักเมื่อเทียบกับทางด้านของประเทศเล็กๆนะคะเพราะว่าประเทศเล็กๆเองเนี่ยเขาอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างที่น้อยกว่ารวมถึงเขาอาจจะต้องพึ่งพาสกุลเงินหลักมาโดยตลอดอย่างเอลซัลวาดอร์เองนะคะหรือว่าหลายประเทศในอเมริกากลางนะคะที่เราได้เห็นกันมีการใช้สกุลเงินดิจิทัลไปแล้วก่อนหน้านี้ค่ะซึ่งประเทศใหญ่เองก็คงต้อง action ค่อนข้างแรงนะคะเพื่อที่จะตอบรับกับกระแส currency ที่ตอนนี้นะคะ Digital Currency มีอยู่มากมายแล้วก็หลายสกุลกำลังถูกได้รับความนิยมมากขึ้นด้วยค่ะ